ขอนอนไก่หน่อยโทรหาสิตาเฮ้ยหรือว่าเราจะแกล้งแบบโทรไปเป็นน้อนไก่หาสิตา ดีไหมพี่ไข่ ไม่ใช่พี่ไข่ไม่ได้อยู่โรงเรียนนอนพี่ไข่อยู่อีกโรงเรียนนึง ส่งหน้าเพื่อนไปในดีเอ็มได้ไหมคะ ได้เลยค่ะหนูส่งอะไรมาพี่ก็ดูค่ะ ไหนไหนดูซิ ดีดีดี สรุปก็คือสิตาก็คืออ้อนกลับมาคือ โทรแล้วนะโทรแล้วนะ สิตาทำไมตอบแชทฉัน
ฮัลโหล
ฮัลโหล ส
พี
ว่
สิตาทำอะไรอยู่คะ
ย ติดตากำลังนอนค่ะ
แล้วแล้วจะทำอะไร
เพิ่งออกกำลังกายเสร็จค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ฮะอะไรนะ
เหนื่อยไหมคะ
อะไรนะอะไรนะใครก็
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
หนูยังไม่
แค่หอบ
หนูยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยอะ
ตายแล้ว เสียงเหมือนแชมพูมากอะ
ก็แฟนค่ะบอกว่าให้เป็นร่างน้อนไก่ก็เลยมาเป็นน้อนไก่อ้อนพี่สิตา
อันนี้คือน้อนไก่เหรอ
ใช่เป็นน้อนไก่
อืม น้อนไก่อย่าลืมออกกำลังกายนะเดี๋ยวโดนดุ
โดนครูหรือโดนพี่สิตาดุ
อืมน่าจะครูค่ะเพราะปกติพี่สิตาก็ไม่ค่อยจะทำ รอเล่น
เอ้า ตีเลยพี่สิตาไม่ทำได้ยังไงเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่น
คิดถึงจังเลยอยากเจอ
เอ๊ะ ก็เพิ่งคุยกันไปไม่ใช่หรือ
แล้วดูคลิปที่หนูแท็กไปยัง
อืม ในไอแอมอะนะ
ใช่
คือมันขึ้นมาว่าไข่แท็กแต่ว่ามันเข้าไปไม่ได้อะเฮ้ยนี่ไง
โถ
ไหนดูซิเราจะทำ reaction ไม่ได้ยินเสียงเลยแป๊บนึงนะ
เสียใจ
เปิดใน iPad แล้วกัน
โอเค
ช็อตโตมาติ อันนี้ไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่ไลฟ์อยู่
แป๊บนึงนะ โรแมนติก ว้าว เขินอะ เหมือนโดนจีบอยู่เลยอะ
อ๋อยบ้าน่ะ
คลิปมันกลับหัวปะไม่นะ
ใช่
ฟิลเตอร์มันกลับหัว
ใช่
ลมเจ้าเอ๋ย น่ารักจังแต่มันดูเศร้าๆยังไงไม่รู้
เศร้ามันเป็นเพลงประมาณว่าคนสองคนเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนแล้วลมก็พัดเขาไปแล้วก็เหมือนแบบเขาก็ไปนู่นแล้วคนนี้เขาก็ยังรออยู่แล้วก็รอวันที่ลมจะพัดเขากลับมาอีกครั้ง
ทีมคนรอทีมคนรอ
ฉันว่าฉันจะลงอีกเพลงหนึ่งนะ
ไม่เป็นไร
เพลงที่ฉันร้องให้เธอฟังอ่ะ
แกได้เจอแล้ว
<laughs> อย่างตลกเลยตอนนั้นอะ
โอ้ย เธอเล่นกีเธอเล่นได้ยาวกว่าที่ฉันเล่นกีตาร์อีกอะ
<laughs> ก็มั่วตัวไปเรื่อยแหละเธอ ฉัน
เศร้าจัง
เศร้าเนาะ
อืม
น้ำตาไหลแล้ว
อย่าร้องไห้นะ
เอ้ยเศร้า
อย่าร้องนะ
<laughs>
โอ้
ฉันร้องไห้
ฉันจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ไม่ร้อง
เศร้า ชื่อเพลงอะไรนะแป๊บนึงนะเธอจะเขียนชื่อเพลงอะไรนะ
ชื่อเพลงลง
เขาเขารู้สึกเหมือนเป็นแบบว่าอืม เหมือนแบบเราอยู่ในสมัยยุคอโยธยาอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ
เมื่อไหร่จะกลับมาเนี่ย
เย้จบแล้ว
เมื่อไหร่ลมจะพัดเธอกลับมานะ
ถามชี้ให้นินถามชี้ให้นิน ต้องให้ชี้ให้นินพาพัดไปนะคะ อ๋อ